Magic the Gathering หรือที่รู้จักกันในชื่อ MTG เป็นเกมไพ่สะสมที่คิดค้นโดย ริชาร์ด การ์ฟิลด์ ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองห้าสามหก หรือปี ค.ศ. หนึ่งเก้าเก้าสาม และจัดพิมพ์ออกขายโดยบริษัท Wizards of the Coast ซึ่งภายหลังถูกซื้อไปโดยบริษัท Hasbro Magic ถือได้ว่าเป็นเกมการ์ดสะสมเกมแรกและยังคงเป็นเกมการ์ดที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยมีจำนวนผู้เล่นมากกว่า หก ล้านคนทั่วโลก ส่วนประกอบของไพ่ Magic หนึ่ง ชื่อไพ่จะอยู่ทางด้านบนซ้ายของการ์ด สอง ค่าร่ายจะอยู่ทางด้านบนขวาของการ์ด สาม ภาพประกอบจะอยู่ตรงกลางของการ์ด สี่ ชนิดของไพ่จะอยู่ตรงกลางด้านซ้าย ห้า สัญลักษณ์ประจำรุ่นและความหายากง่ายของการ์ดจะอยู่ทางด้านกลางขวาของไพ่ หก ความสามารถของไพ่จะอยู่ตรงกลางด้านล่างของไพ่ เจ็ด คำบรรยาย แปด พลังโจมตีและพลังชีวิตจะอยู่ทางด้านล่างขวาของการ์ด เก้า ชื่อผู้วาดจะอยู่ทางด้านล่างของการ์ด สิบ ลำดับของไพ่จะอยู่ทางด้านล่างของการ์ด สีของไพ่ Magic ไพ่ในเกมสามารถแบ่งออกได้ตามสีของไพ่คือ ห้า สี คือ สีขาว สีเขียว สีแดง สีดำ และสีฟ้า นอกจากนี้ยังมีไพ่ที่ไม่มีสี ซึ่งมักจะเป็นไพ่ประเภทดินแดนหรือ land และไพ่สิ่งประดิษฐ์ Artifact ชนิดของไพ่ในการ์ดเกม Magic การ์ดเกม Magic สามารถแบ่งการ์ดได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ไพ่ที่ลงมาในสนามแล้วจะอยู่บนสนามตลอด ยกเว้นจะถูกทำลาย กับการ์ดที่ใช้แล้วการ์ดใบนั้นจะหายไป โดยสามารถแยกให้ละเอียดลงไปได้ถึง เจ็ด ชนิด หนึ่ง ไพ่ดินแดนหรือ Land Card เป็นไพ่ที่ไม่มีสีใช้เป็นแหล่งพลังงานในการร่ายเวทให้การ์ดแต่ละใบใน deck สอง ไพ่สัตว์อสูรหรือ Creature Card เป็นไพ่อัญเชิญสัตว์อสูรลงมาในสนาม ผู้เล่นจะสามารถร่ายมาเพื่อใช้โจมตีและป้องกันจากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ สาม ไพ่เวทมนต์ Enchantment Card เป็นการ์ดเวทมนต์ที่จะร่ายลงมาในสนามได้ในตาของตนเองเท่านั้น เพื่อใช้สนับสนุนการเล่นของเรา สี่ ไพ่สิ่งประดิษฐ์หรือ Artifact Card เป็นไพ่ที่ปกติจะร่ายลงมาในสนามได้ใน turn ของตนเองเท่านั้น ใช้เพื่อสนับสนุนหรือขัดขวางคู่ต่อสู้ เมื่ออยู่ในสนามแล้วจะแสดงผลอยู่ตลอดเวลาไม่หายไปไหน นอกจากจะถูกทำลายโดยความสามารถของไพ่ใบอื่น ห้า ไพ่นักท่องพิภพหรือ Planeswalker Card เป็นไพ่ที่มีลักษณะถาวร ชนิดใหม่ล่าสุดเปรียบได้กับการเรียกเพื่อนมาคอยช่วยสู้ โดยจะแสดงความสามารถพิเศษเมื่อผู้เล่นทำตามเงื่อนไขที่กำหนด หก ไพ่ Sorcery หรือ Sorcery Card เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ใช้ได้ในเฉพาะตาที่ตนเองเล่น ใช้เพื่อสนับสนุนการเล่นของเรา หรือขัดขวางการเล่นของคู่ต่อสู้ เมื่อใช้ความสามารถของการ์ดใบนั้นแล้ว การ์ดใบนั้นจะตกลงไปในสุสาน เจ็ด ไพ่ Instant หรือ Instant Card เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ใช้ได้ทั้งในตาของผู้เล่น และในตาของศัตรู โดยเป็นการสนับสนุนการเล่นของผู้เล่น หรืออาจจะขัดขวางคู่ต่อสู้ เมื่อใช้ความสามารถของการ์ดแล้วการ์ดใบนั้นจะตกลงไปในสุสาน การแพ้ชนะในเกม Magic the Gathering ในเกมผู้เล่นจะชนะได้ สาม วิธี หนึ่ง ชนะเพราะพลังชีวิตของฝ่ายตรงข้ามหมด ผู้เล่นตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปจะเริ่มเกมด้วยพลังชีวิต ยี่สิบ หน่วย โดยผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะแพ้เมื่อค่าพลังชีวิตหมดลง โดยการโจมตีด้วยสัตว์อสูรที่เรียกออกมา หรือด้วยเวทมนต์ต่างๆ สอง ชนะเพราะฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจั่วไพ่ได้ เมื่อผู้เล่นคนใดต้องจั่วไพ่แต่ไม่สามารถจั่วไพ่ได้เพราะไม่มีไพ่เหลือในสำรับแล้ว ผู้เล่นจะเป็นฝ่ายแพ้ไปโดยทันที สาม ชนะเพราะคำสั่งของไพ่ เป็นการแพ้หรือชนะด้วยความสามารถของไพ่บางไพ่ โดยปกติจะมีเงื่อนไขที่ต้องทำให้สำเร็จจึงสามารถชนะได้ ห้า อันดับการ์ด Magic ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกตอนนี้ อันดับที่ หนึ่ง Black Lotus Alpha โดยการ์ด Black Lotus Alpha ใบนี้มีมูลค่าของการ์ดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยราวๆประมาณ ห้าจุดสอง ล้านบาท อันดับที่ สอง Black Lotus Beta ยังคงหนีไม่พ้นจากการ์ด Black Lotus เช่นเดิม เป็นการ์ดอันดับ สอง ที่มีราคาสูงสุดในเว็บ แต่ราคาก็ลดลงมาจากรุ่น Alpha ถึงครึ่งหนึ่ง โดยมีความหายากไม่แพ้กันในเรื่องความคลาสสิกได้ถูกตั้งราคาเอาไว้ในที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ สอง ล้านบาท อันดับที่ สาม Mox Sapphire Alpha อันดับที่ สาม ตกเป็นของการ์ดที่อยู่ในประเภท Power ไนน์ เช่นเดียวกันอย่าง Mox Sapphire Alpha ความแข็งแกร่งของการ์ดใบนี้ทำให้มูลค่าในตัวการ์ดสูงขึ้นไปด้วย โดยมูลค่าตอนนี้จะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท อันดับที่ สี่ Mox Ruby Alpha โดย Mox Ruby Alpha เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่จัดอยู่ในตระกูล Power ไนน์ ซึ่งความแตกต่างไม่ได้หนีไปจากการ์ดก่อนหน้านี้เลย เพียงแต่ราคาจะลดลงมาเป็นเรื่องของ meta และความนิยมในการใช้งาน โดยราคาจะอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ใบที่ ห้า Time Splitter Alpha จัดได้ว่าเป็นการ์ดที่มีความสามารถโกงใบหนึ่งจากตระกูล Power ไนน์ อย่างการ์ดที่ทำให้เหมือนกับว่าได้เริ่มเล่นใหม่อีกครั้ง จนกระทั่งถูกแบนในการใช้งาน ฟอร์แมต Legacy และถูกจำกัดในฟอร์แมต Vintage บนหน้าราคาเว็บไซต์ตอนนี้อยู่ที่ราวๆราคา สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่ง ล้านบาท